ข้อนี้จะต้องนึกไปถึงข้อที่ ในศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆเช่นพระพุทธเจ้า วิปัสสีสิกขีเวสสภูเป็นต้น ท่านก็ได้แสดงโอวาทปาฏิโมกข์นี้อย่างเดียวกัน แต่ท่านไม่ได้แสดง ภิกษุปาฏิโมกข์ไม่ได้บัญญัติภิกขุปาฏิโมกข์นี่ก็เป็นที่น่า ประหลาดใจ ที่พระพุทธเจ้าสามองค์แรกนั่นไม่ได้บัญญัติภิกขุปาฏิโมกข์ก็ไม่มีการลงปาฏิโมกข์หรือสวดปาฏิโมกข์ เพิ่งจะมีในพระพุทธเจ้าองค์หลังๆที่มีการบัญญัติภิกขุปาฏิโมกข์แล้วก็มีการลงปาฏิโมกข์ การลงปาฏิโมกข์ในรูปของภิกษุปาฏิโมกข์นี่ ไม่เหมือนกัน แต่วิสุทธปาฏิโมกข์ คือหลักปฏิบัติ ซึ่งเป็นแก่นเป็นหัวใจนั่นเหมือนกันทุกพระองค์ ถ้าจะ ดูให้ดี ก็เรียกว่าเป็นวันประดิษฐานอย่างมั่นคงแห่งพระภิกษุสงฆ์ เรียกว่าเป็นวันมหาสังฆสันนิบาตเป็นวันพระสงฆ์ ของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ควรจะทราบไว้ด้วยว่าในบรรดาพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆนั้น ก็มี การประชุมมหาสังฆสันนิบาตแห่งพระอรหันต์ในศาสนานั้นๆ ท่านจะไม่ได้เคยฟังก็ได้ แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าจะได้ฟังว่า พระพุทธเจ้า ทั้งเจ็ดพระองค์ ล้วนแต่มีสาวกสงฆ์เป็นพระอรหันต์และมีการประชุม มหาสังฆสันนิบาตหรือจาตุรังคสันนิบาตด้วยกันทุกพระองค์ พระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ทรงมีการประชุมมหาสังฆสันนิบาต ในวันมาฆปุณณมีนั่นถึง3 ครั้ง ครั้งแรกมีพระสงฆ์ ประชุมกัน 68,000 องค์ ครั้งที่สอง 10,000 องค์ ครั้งที่สาม 80,000 องค์คอยฟังไว้ก่อนว่าทำไมมันมากนัก ครั้นมาถึงพระพุทธเจ้าพระนามว่าสิกขีองค์ที่สองนี่ มีการประชุมมหาสังฆสันนิบาตเช่นนี้3 ครั้ง ครั้งที่หนึ่งมีพระอรหันต์ประชุม 10,000 องค์ครั้งที่สอง 80,000 องค์ครั้งที่สาม 70,000 องค์ ครั้นมาถึงพระพุทธเจ้าพระนามว่าเวสสภูเป็นองค์ที่สามนั้น มีการประชุมมหาสังฆสันนิบาต3 ครั้งเหมือนกัน ครั้งที่หนึ่ง 80,000 องค์ครั้งที่สอง 70,000 องค์ครั้งที่สาม 60,000 องค์ ตอนนั้นมาก็ถึงพระพุทธเจ้าพระนามว่ากะกุสันโธ เป็นองค์ที่สี่มีการประชุมพระอรหันต์ 40,000 องค์ ต่อมาถึงพระพุทธเจ้าพระนามว่าโกนาคม มีการประชุมพระอรหันต์ 30,000 องค์ ครั้งเดียวเท่านั้น ใน ต่อมามี ถึงพระพุทธเจ้าพระนามว่า กัสสป มีการประชุมสงฆ์ครั้งเดียว 20,000 องค์ จนกระทั่งมาถึงพระพุทธเจ้าพระนามว่าสมณโคดม ที่พวกเรา ถือกันว่าเป็นพระพุทธเจ้า ประจำพระศาสนาในยุคแห่งเรานี้ มีการประชุมสังฆสันนิบาตเพียงครั้งเดียว และมีเพียง 1,250 องค์ ลองเปรียบเทียบกันดูว่ามันต่างกันอย่างไรต่างกันสักเท่าไร พระพุทธเจ้าวิปัสสีมีพระอรหันต์ประชุม 68,000 องค์คือ 10,068 ครั้ง นี่กล่าวตามจำนวนภาษาบาลีเขานับกันอย่างนั้น 10,000 องค์ 80,000 องค์ 70,000 องค์ มาตามลำดับอย่างต่ำที่สุดก็ 20,000 องค์ ครั้นมาถึงพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ทำไมมันจึงเหลือ 1,250 องค์ ตัวเลขนี้จะไม่ต้องถือเป็นประมาณนะแต่ถือเอาแต่ใจความว่า มันเคยมาก แล้วมันก็น้อยลงน้อยลง ทำไมจึงเป็นอย่างนั้น เรียกว่า มนุษย์นี่มันเป็นอย่างไรกัน มันจึงเปลี่ยนแปลงจำนวนของพระอรหันต์อย่างไกลกันเช่นนี้ ถ้าถามพวกเด็กๆดูว่าทำไมพระอรหันต์จึงลดจำนวนลง ถึงขนาดนี้ เด็กๆคงจะตอบว่าสมัยโน้นเขาไม่บ้ากันเหมือนสมัยนี้ สมัยโน้นเขาบ้ากันน้อยเขาเป็นพระอรหันต์กันมาก สมัยนี้มันบ้ากันมากก็มีพระอรหันต์น้อยลงก็เป็นสิ่งที่มีเหตุผล เราคิดกันอย่างผู้ใหญ่ก็พอจะเข้าใจได้ว่าโลกนั่น มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปในทำนองที่เป็นข้าศึกแก่การบรรลุพระอรหัตผล พระอรหันต์จึงน้อยลงน้อยลงตามยุคตามสมัยและต่อไปข้างหน้ามันจะเป็นอย่างไร เราจะ นึกกันอย่างไรเราจะรับผิดชอบกันอย่างไรว่า ในความเป็นพระอรหันต์ในโลกนี้จะลดลงลดลง ใครจะเป็นผู้ที่ต่อสู้ต้านทานหรือป้องกันไว้ได้ ถ้าไม่ใช่ พวกเรากันเอง มันก็จะต้องพูดอย่างเด็กๆเขาพูดว่าอย่าบ้ากันให้มากเกินไป เดี๋ยวนี้มันหลงไหลในวัตถุปัจจัยที่ส่งเสริมกิเลสมากเกินไป เรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องนุ่งเรื่องห่มเรื่องเครื่องใช้ไม้สอยเรื่องอะไร ที่อยู่อาศัยก็ล้วนแต่มัน เป็นอะไรมากเกินไปถ้าไม่ใช่คำว่าบ้า มันก็บ้ากันมากเกินไปมันก็ไปลุ่มหลงอยู่ในสิ่งเหล่านั้นจนตาย ไม่เคยคิดนึกว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นของบ้าเป็นเครื่องบ้า ควรจะลดกันเสียบ้างอาตมามีความเห็นอย่างนี้ท่านทั้งหลายจะมีความเห็นอย่างไร อย่างน้อยก็ควรจะนึกไว้ในใจว่าจำนวนพระอรหันต์ลดลง จาก 68,000 จนมันเหลือ 1,250 องค์ แล้วต่อไปข้างหน้าจะลดลงสักเท่าไหร่ นี่แหละเอาใจความตรงนี้ว่าวันมาฆบูชานี้เป็นวันพระสงฆ์ พระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ มีศาสนาของพระองค์ แล้วก็มีการประชุมที่เรียกว่ามหาสังฆสันนิบาตนี้โดยกันทุกองค์ บางพระพุทธเจ้ามีมากถึง3 ครั้ง บางพระพุทธเจ้าเหลือเพียงครั้งเดียวครั้งเดียวตลอดมา ทีนี้ก็จะดู กันต่อไปว่า โอวาทปาฏิโมกข์ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงแสดงขึ้นในท่ามกลางสงฆ์นั้น มันมีลักษณะเหมือนกับอะไรสำหรับพวกเรา ชาวโลก อาตมามีความเห็นว่า ถ้าจะเปรียบแล้วก็เปรียบเหมือนกับรัฐธรรมนูญวันรัฐธรรมนูญของเรา นั่นน่ะมันเป็นวันรัฐธรรมนูญ ของสัตว์โลกทั้งปวง เพราะใน คำตรัสโอวาทปาฏิโมกข์นั้น กล่าวไว้ชัดเจนว่าจะต้องปฏิบัติกันอย่างนั้นปฏิบัติกันอย่างนั้นปฏิบัติกันอย่างนั้น ซึ่งจะได้วิสัชนาใน วาระสืบต่อไป แต่คอยมองเห็นว่ามันเหมือนกับวัน ธรรมนูญของสัตวโลกธรรมนูญของมนุษยชาติ ซึ่งจะต้องยึดถือเป็นหลักปฏิบัติทั่วไป ถ้ายึดถือเป็นหลักปฏิบัติทั่วไป ก็จะเพิ่มจำนวนพระอรหันต์ ให้มากขึ้นมากขึ้นไม่ใช่น้อยลงน้อยลง